เรากลับมาเพื่อทวงความยิ่งใหญ่สู่สุดใจของเพื่อนที่อยู่ แดงเลือดหมูทาบทอพื้นธงแห่งชัยโบกสวัยให้ของเราฮึกเหิมกายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ UFC พวกเราคือ UFC เราคือเพื่อนตำรวจโลกสีเงินวับวาวสาดแสงส่องประกายกองของเราคือที่อยู่ เลือดนักสู้อยู่ในกายทุกคนใครผจญเข้ามาไม่หวั่นไหว กายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ UFC พวกเราคือ UFC เราคือเพื่อนตำรวจ กายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ UFC พวกเราคือ UFC เราคือเพื่อนตำรวจกายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ UFC พวกเราคือ UFC เราคือเพื่อนตำรวจ เรากลับมาเพื่อทวงความยิ่งใหญ่สู่สุดใจของเพื่อนที่อยู่ แดงเลือดหมูทาบทอพื้นธงแห่งชัยโบกสวัยให้ของเราฮึกเหิมกายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ UFC พวกเราคือ UFC เราคือเพื่อนตำรวจโลสีเงินวับวาวสาดแสงส่องประกาศกองของเราคือที่อยู่ เลือดนักสู้อยู่ ในกายทุกคนใครผจญเข้ามาไม่หวั่นไหว กายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ พวกเราคือ เราคือเพื่อนตำรวจ ทวงความยิ่งใหญ่สู่สุดใจของเพื่อนที่อยู่ แดงเลือดหมูทาบทอพื้นธงแห่งชัยโบกสวัยให้ของเราฮึกเหิมกายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ พวกเราคือ เราคือเพื่อนตำรวจโลกสีเงินวับวาวสาดแสงส่องประกาศกองของเราคือที่อยู่ เลือดนักสู้อยู่ในกายทุกคนใครผจญเข้ามาไม่หวั่นไหว กายและใจล้อมรวมรวมพลังคว้าชัยเจ้าแห่งฟุตบอลไทยเพื่อตำรวจพวกเราคือ พวกเราคือ เราคือเพื่อนตำรวจ
เป็นแมตช์แรกที่เปิดซีซั่นแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านนะครับก็ตามความคาดหมายอยู่แล้วว่าวันนี้เราต้องการ3แต้มแน่นอนในบ้าน คือในเรื่องของเกมรุกวันนี้เรามีโอกาสเยอะแต่โอเคถือว่า เราเองก็น่าที่จะได้สกอร์มากกว่านี้ นะครับแล้วก็ในเกมรับก็ยังมีจุดบกพร่อง บางอย่างนะครับที่ต้องแก้ไขก็คิดว่าวันนี้ก็ถือว่าดีแต่ผมก็ยังคิดว่า เรายังสามารถทำดีได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างคือปีนี้เรามีผู้เล่นที่สามารถสับเปลี่ยนกันได้ ซึ่งจริงๆแล้วเรายังมี แมนธนาเรายังมีชาคิดหรือมีหลายๆคนที่สามารถสับเปลี่ยนได้ฉะนั้นในแต่ละเกมสามารถหมุนเวียนได้ผม มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของทีมครับในปีนี้
มันเหมือนเป็นการแบบ เป็นการเริ่มต้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราเปิดหัวดีก็ มันก็อาจจะทำให้ผลพลอยกับแมตช์ต่อไปมันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับการเริ่มต้นครับ แล้วก็มันเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่อีกทีหนึ่งว่าสภาพร่างกายเรายังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปปรับ ในแมตช์ต่อๆไปอะไรประมาณนี้ครับส่วนอาการบาดเจ็บผมก็ จังหวะกลับตัวนิดหน่อยครับเจ็บเข่าจาก นานมากตั้งแต่ทีมชาติแล้วก็ตั้งแต่ชวด ทีมชาติซูกิแล้วก็มาถึงวันนี้ก็นิดหน่อยครับเดี๋ยว นักกายภาพเราเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวก็หายครับ
ก็ขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดแล้วก็สุขสันต์วันเกิดครับ ก็ผมจะขอทำให้เต็มที่ แล้วก็จะ สู้ให้เต็มที่เพื่ออินทรีเพื่อนตำรวจครับผมขอบคุณครับ